I can believe in this if you want me to. I can believe in this if you want me to. You must take time. You must take time. Too much to see, but you can't see anything. Too much to see, but you can't see anything. You must take time. You must break time.
พี่แม็ก
ครับ
เมื่อกี้เราอยู่ที่
โคโลเนียนครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่
พามาทานอาหารกลางวัน
ไอ้อะ
นะแต่ว่ามันต้องมี adventure นิดหน่อย
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวจะชีวิตมันจะธรรมดาไป
อ่า
มันจะสบายไป
ครับ
แนวอินดี้ต้องมีเดินนิดหนึ่ง
ครับผม
จริงๆแล้วรถไปถึงได้นะเนี่ยไอ้ที่ที่เราจะไปเนี่ย
แต่ว่า
อันนี้เขาทำทางพอดี
อ่า
ก็เลยโทรติดต่อที่ ข้างในเดี๋ยวเขาจะส่งรถมารับอ่า
ครับผม เยี่ยมเลย
อยากรู้ชื่อแล้วใช่ไหมครับว่าอะไร
ใช่ครับ
ที่นี่เป็นไฮไลท์ครับรู้จักอารงวงศ์สวัสดิ์ไหมครับ
อารรงค์วงศ์สวรรค์
อ่านักเขียน อ่าคุณอาผู้มี
อ๋อ นักเขียนนักเขียน
ที่เรียกว่าเป็นสไตล์การเขียนที่แบบ เป็นอินดี้สุดอะ
ครับ
นะวันนี้เรามาเยี่ยมเหมือนกับบ้านคุณอา
มา มาที่บ้านของคุณอาเลย
ใช่ผม ตอนนี้เขาทำร้านอาหารด้วยเรียกว่าคือเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็มีอาหารให้ทานด้วย
แต่คุณอาก็คือพักที่เลยไหมพี่หรือว่า
ครับผมบ้านช่วงบ้านปลายชีวิตก็คือพักอยู่ที่นี่เลยเรียกว่าสวนชูนอิน
อืม เข้าไปก่อนไหม
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องทำงานให้เสร็จเรื่องนิดนึง
ให้เป็นหน้าที่ของเขาเหรอพี่ เหมือนจะหิว
ไปเดินเดินเลาะไปอย่างนี้นะ
ไปนะ
ระวังเหยียบขนมไทยนะ
อะไรอ่ะ
ขนมเปียกปูน
ไอ้ยะ
เอ้ย เสียงชาวบ้านแถวนี้ <laughs> แว่วๆมา
เหมือนชอบอ่ะ
เออระวังนิดนึง
เหมือนชอบเหมือนชอบเหมือนชอบ
เดี๋ยวเรารอรถรอรถตรงไหนดี
ระวังสะดุดนะ
นี่ไหม อ่าโอเคเดี๋ยวเรารอตรงนี้
ครับ
นะ นี่มารับแล้วครับบอยครับผมอ๋อด้านหลังเลยใช่ไหมฮะ
โอเค สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อผมลุยนี่เลยนะ
ข้างหลังดีกว่าไหม
อ่าได้เลยได้เลย
ได้ครับ
โอ้โห ได้ลมอ่ะได้ลมอ่ะอ๋อ
คลาสสิกอ่ะ ชิลอ่ะ
โอเคพี่พี่ขึ้นได้เลยครับ เดี๋ยวเข้าสวนทุนิน
จากนี้ไปไกลไหมครับ
นิดเดียวครับจริงๆถ้าไม่ติดไม่ถึงแล้วตอนนี้กินข้าวเสร็จจะกลับอยู่แล้วเนี่ยเร็วขนาดนั้น
นิดเดียว ถึงแล้วนะ เอ้ย ใจเย็นแป๊บนึงพี่
เดี๋ยวทานอาหารกลางวันกันเลยดีกว่านะฮะ
ครับผม
นี่นะครับผมเป็นเออเออออกหายไปแล้วครับผมตัวเล็กนะฮะ
จะเล่นนะ
โอเค ลุยเลยไหม
ไปดิ โอ้ยระวังพี่ <laughs> ไม่เอานะถึงแล้วนะ
ถึงแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
นะนะไหนไหนไหน
ครับผม
โอ้โห ทางขึ้นเขามาเรื่อยๆวิวข้างๆสวยมาก แล้วยังไงต่อ กลับเลยป่ะ ไม่มีอะไรจะมันขึ้นทางไหนนี่เข้าทางนี้เลยนะ ไปดูกัน
ไปพี่น่าจะตรงนี้
ครับ อ๋อผิดทางทางนี้
ผิดผิดทางเอาทางนี้เหรอโอเค
ครับ อ๋อขอบคุณครับ อ้าวโหเงียบมากเงียบสงบนะฮะ
โอ้โห ธรรมชาติ
นี่ก็มีเรือนนะ เห็นว่าจะมีบ้านตามแบบเป็นโซนๆไปนี่ก็หลังหนึ่งแต่เดี๋ยวตรงนี้เป็นอะไรเดี๋ยวค่อยมาค่อยค่อยค่อยมา
อือฮึ ได้ครับ
ดูกัน บ้านมิวเซียม นี่ฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นศาลาพักนะมีบ่อน้ำข้างๆแล้วก็มีวิวด้านล่าง
ครับ
โอเคบอยอะไรครับเนี่ย
โหร่มรื่นมากเลยอะเย็นสบายอะ
นี่คือชื่อนะ Turn on Tune in แล้วก็ Drop out นะฮะ
ตูบ
เป็น
ตูบกิน
แต่ว่าเดี๋ยวความหมายจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปสืบกันดีกว่า
ไป ได้
ร่มรื่นมากบอย
ใช่พี่ธรรมชาติแท้จริงอะ
นี่มีบ่อปลาคาร์ฟยังใหญ่ แล้วก็
ร้านอาหารน่าจะ
อยู่ด้านล่าง
ข้างล่างนะ
เดี๋ยวลงไปดู แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เที่ยงละอากาศ อากาศบนดอยอ่ะก็ยังเย็นได้ยิ่งต้นไม้เยอะครึ้มขนาดนี้นะอย่างชิลอ่ะ
ครับ
เหมาะกับการเขียนหนังสือ ของอานั่นเอง
ใช่
ลงไปข้างล่างครับ
Dance in the middle of the day.